เกิดมาในบ้านที่ค่อนข้างจะมีฐานะนะแม่พี่หาเงินเก่งมากมันมีจุดพีคไง
อืม
ก็คือว่าเขาเส้นเลือดในสมองตีบหลังจากนั้นล้มมาตลอดเลย คือเป็นคนที่ชอบเปิดใครมากวนเรานิดนึงสะกิดติ่งคือต่อยอย่างเดียวก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เคยโดนสิบห้าหนึ่ง พอมีลูกปุ๊บกลัวตายมากขึ้นเคยรู้จักคำว่าไหลตายปะพี่เป็นนะเว้ย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Move On Podcast เปลี่ยนสิ่งที่มีให้ดีกว่าครับผม วันนี้นะครับเป็น อี พี สอง แล้วนะครับผมเราได้รับเกียรติจากรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้พูดคุยกับเขาเบื้องต้นนะครับ แล้วก็รู้สึกได้ถึงความรักนะครับที่เขามีให้กับคนรอบข้างนะครับ ทั้งครอบครัวแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะครับผม วันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจาก Graphics Designer Supervisor นะครับพี่น็อตนะครับคุณนันทชัยแสงเรืองครับผมพี่น็อตสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับทุกคนนะฮะ
บ พี่น็อตครับพี่น็อตช่วยเล่าชีวิตของพี่น็อตหน่อยว่ากว่าที่จะมาเป็นพี่น็อตในวันนี้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างพี่
ครับ ถ้าจะย้อนไปเอาย้อนไกลแค่ไหนอะ
เอาย้อนไกลตั้งแต่ชีวิตมัธยมเลยก็ได้
มัธยมเป็นคนที่แบบต้องยอมรับนะว่าเกิดมาในบ้านที่ค่อนข้างจะมีฐานะนะแม่เป็นคนขายค้าขายนี่แหละแต่เป็นคนที่ขายดีมากๆขายจนเขาสามารถซื้อบ้านด้วยเงินสดได้
ครับ
สมัยนั้นนะแม่พี่หาเงินเก่งมาก
ครับ
เขาเป็นคนที่หาแต่เงินหาแต่เงินแต่มันมีจุดพีคไง
อืม
ก็คือว่าเขา เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ หลังจากนั้นล้มมาตลอดเลยทองที่เก็บไว้ก็เริ่มทยอยไปจำนำ ทยอยไปขายทยอยไปจำนำเมื่อก่อนขายทองหนึ่งบาทรู้สึกจะสามพันบาทเองเริ่มทยอยขายจนจนหมดตัวเลย
ขายหมด อืม
หมดเกลี้ยงไม่เหลือสักบาทเลยจนกระทั่งพอพี่อายุประมาณ ประมาณเข้ามสองมสาม
ครับ
<coughs> เราเริ่มคิดแล้วว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพราะว่าหนึ่ง เงินไปโรงเรียนไม่มี แม่เราเลี้ยงเราไม่ได้แล้วเพราะแม่
แม่แม่อืม
ป่วย ถูกเราก็ต้องหาเงินเองหาอะไรเองจน ในที่สุดปุ๊บเกิดไอเดีย
ครับ
บ้านเรามีอุปกรณ์นี่บ้านแม่เราขายข้าวแกงเนี่ย
อ่าขายข้าวแกง
ก็เลยเอาพวกกระทะพวกแก๊สอะไรของแม่มาเงี้ย แบกขึ้นรถเมล์มาที่โรงเรียนมากองไว้เลยบอกคุยเข้าไปคุยกับเข้าไปคุยกับครูประจำชั้นเลยบอกว่าผมขอเอาพวกหม้อพวกอะไรแอบไว้ตรงโซนนี้ได้ไหมฮะ
เออ ครับ อ่าฝากไว้หน่อย
ถูกเพื่ออะไรรู้ไหมเลิกเรียนมาปุ๊บเราไปขายข้าวไข่เจียว
อืม
อ่าขายข้าวไข่เจียวขายข้าวผัดกะเพราตั้งแต่มสามเด็กมสามทำอย่างนั้น
โอ้ตอนผมอยู่มสามนี่ผมยังแบบไม่คิดอะไรเลยพี่
ถูกชีวิตมันชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างของพี่อ่ะมันเป็นแบบชีวิตที่เกิดมากับครอบครัวที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า
อืม ตอนนั้นอายไหมแบบต้องไปขายอะไรอย่างเงี้ย
เราอาย
อายตอนแรกอาย
ตอนนั้นเราก็อย่างว่าเป็นถูกเราเป็นเด็กเราก็เริ่มมีแฟนเริ่มมีอะไรถูกต้องไหม
มันช่วงวัยรุ่นอะนะ อ่า puppy love เลย
อ่า puppy love แต่ว่าเราไม่ได้มีฐานะไง
ครับ
อ่าเราก็ต้อง ทำอะไรพวกเนี้ยเราจำเป็นจะต้องทำค้าขายเพื่อแบบว่าหนึ่งเราหาเงินมาโรงเรียน
อืม
สองเราเลี้ยงดูพ่อแม่
โอเค
ถูกต้องไหม
ครับ
ไหนจะหาเงินพาแฟนไปดูหนัง
คือรับผิดชอบหลายอย่าง
ถูกต้องคือเมื่อก่อนเต็มที่อะเด็กๆสมัยมสองมสามก็ไปดูหนังอ่ะหรูหราสุดแล้วรู้ดูดูหนังกินข้าว
อ่า ใช่ใช่
สองสามร้อยอ่ะน่าอยู่พี่ไม่มีแฟนคนแรกอ่ะแทบไม่ได้ไปดูหนังกับพี่เลยน้อยมาก
อืมเพราะเราต้องทำงานตลอด
ถูกต้องทำงานตลอด จนโรงเรียนเขาเห็นว่าเฮ้ยคนนี้คนนี้ขยันไงเขาก็เอาพี่ขึ้นไปยืนหน้าเวทีนะ
ขยัน ไม่ทำอะไร
เหมือนแบบบอกว่าเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยนี่คือตัวอย่างของคนสู้ชีวิตของเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ
พี่แล้วผมเห็นแผลตามตัวพี่แบบเต็มเลยเนี่ยมันแบบมันเกิดจากอะไร
ก็อย่างที่พี่บอกให้ฟังตอนแรกอ่ะพี่ก็เป็นคนที่ปากกัดตีนถีบเนาะ
ครับ อืม
สมัยตอนพี่มต้นอ่ะคือเป็นคนที่โดนเพื่อนแกล้งเว้ย
คือโดนบูลลี่
ไม่ได้บูลลี่มันแกล้งเลยมันคือแบบชอบมาหาเรื่องเลยเพราะเราเป็นคนตัวใหญ่ไงพอเป็นคนตัวใหญ่ปุ๊บมันชอบมีคนแบบหมั่นไส้คอมเมนต์หมั่นไส้
อ๋อ คอมเมนต์อ๋อ
มาหาเรื่องอะไรเงี้ยพอขึ้นมสี่มห้ามหกพี่ก็ ผันจากคนโดนแกล้งกลายเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครมาแกล้ง
อ๋อสู้แล้ว
ถูกสู้หมดใครมากวนเรานิดนึงสะกิดติ่งคือต่อยอย่างเดียวคือเป็นคนที่ชอบเปิดก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เคยโดน สิบห้าหนึ่งเดินมาวันนั้นอ่ะเดินมาสิบห้าคนพี่วิ่งเข้าใส่เลย ก็คือเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบไม่กลัวตายเลยส่วนแผลที่ได้มาจะมาโดน
เชี่ย
มาโดนเอาอีกทีตอนประมาณมหาลัยปีหนึ่งคือนั่งดื่มกันนะหน้าหน้าหน้า
หน้ามหาลัย
หน้าไม่ใช่หน้ามหาลัยหน้าหน้าปากซอยสามเก้า
อืมอืมอืม
ก็นั่งดื่มกับเพื่อนๆอยู่ก็มี คนอีกคนหนึ่งแหละเขามีเรื่องกัน
ครับ
เป็นบ้านของเพื่อนนะ
อืม
คุณพ่อของเพื่อนกับเอ่อ กับ คนข้างบ้านเขาทะเลาะกัน แล้วคราวนี้เด็กคนนั้นก็ไปเอาพวกมามาแต่ละคน พวกนี้คือเมายามาหมดเลย
อ่าฮะ
มาถึงลงจากรถมาตอนนั้นพี่ก็เมาพี่เห็นมันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล ไม้ละมั้งมันคงถือไม้มาพี่ก็เดินไปหยิบโซ่ โซ่โซ่เส้น เส้นเท่าสองนิ้วอะโซ่คล้องรถมอไซค์เส้นใหญ่ๆอะ
อ่าอ่า
เออพี่ก็เอาโซ่วิ่งเข้าใส่เหมือนกัน มากันสิบกว่าคนถือมีดหมดเลยพี่เอาโซ่เข้าไปหวด
แล้วรอด
ก็พี่ก็นึกพี่ด้วยความเมาด้วยหนึ่งแล้ว ด้วยความคนเมาอ่ะเราเราเราคิดว่ามันคือไม้อ่ะนึกออกปะ
เออเออ
มันแต่จริงๆมันไม่ใช่มันคือดาบที่เป็นสนิมทั้งนั้นเลย
โอ้โห
นึกออกไหมก็โดนโดนไปทั้งตัวก็ร้อยกว่าเข็ม ทั้งแขนทั้งหัวทั้ง ข้อศอกโดนหมด
นั่นคือตอนชีวิตที่เริ่มต้นใช้ชีวิตมหาลัยแต่ว่ายังคงต้องปากกัดตีนถีบด้วยไหมตอนนั้น
เริ่มต้นใช้ชีวิต ก็ปากกัดตีนถีบเหมือนเดิมก็อย่างมหาลัยเงี้ย
ครับ
เราหนึ่งหนึ่งเราเราเป็นคนถึงเราจะอย่างที่เล่าไปว่าเราอ่ะเป็นคนที่เป็นเด็กดื้ออะเป็นนักเลงอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ห้ามทิ้งเลยคือการเรียน
ครับ เออตั้งใจเรียนเหรอ
จริงๆเป็นเป็นนักเลงที่ไม่เคยโดดเรียนสักคาบเดียว
เฮ้ย
เรื่องจริง เป็นนักเลงที่ไม่เคยโดดเรียนเลยแม้แต่วันเดียวแต่ก็คือด้วยความที่เราปากกัดตีนถีบอะเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอะ
ที่ดีอืมอืมอืม
นึกนึกออกไหม
ครับ
เรารู้เลยเรารู้มันผูกปลูกฝังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าการเรียนมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเว้ย
อืมอืมอืม
ตอนแรกนะพี่ยังไม่ได้เข้าจันทร์เกษมนะ
อืม
พี่เรียนมหาลัยราม
อืม
ปีหนึ่งคือเป็นลองอยากเรียนรามว่ะ
เออ
เข้าไปปุ๊บเฮ้ยพอเข้าไปในรามปุ๊บมันชีวิตมันมหาลัยมันอยู่ตรงไหนวะ มันคือมันอ่านแล้วมันไปสอบมันไปอ่านแล้วไปสอบมันไม่ได้เจอสังคมไม่มีเพื่อน
ไม่มีสังคม ครับ
ก็เลยพอเรียนรามได้ปีหนึ่งปีหน้าเราไม่ไม่เอาแล้วว่ะเราไม่ชอบเราอยากจะเรียนรู้ชีวิตมหาลัยว่ะ
อืมอืมอืม
เราก็เลยไปเรียนมหาลัยจันทร์เกษม
ครับ
คณะนิเทศศาสตร์การโฆษณา
อืม
อ่า เราเป็นเด็กกองทุนนะ
ครับ
กู้ยืมเพื่อการศึกษา
ครับ
ถามว่ามันพอใช้มันก็ไม่พอเพราะหนึ่งเราก็ยังคงต้องเลี้ยงแม่อยู่
เออ
เราก็ต้องส่งตัวเองไปเรียนอยู่ค่าน้ำมันรถค่าข้าวไปมหาลัย
ใช่ใช่ใช่
พวกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องทำงาน
อืม
ก็เลยเริ่มต้นจากการขับวินมอเตอร์ไซค์ เพื่อ หาค่าข้าวหาอะไรนู่นนี่นั่นแต่มันก็ไม่พอใช้
หาเพิ่ม อืม ก็ทำอีก
ขับทุกขับวินมอเตอร์ไซค์ได้เที่ยวละแปดบาทพี่ขับเลิกทุกวันนะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวัน กำเงินสองร้อยกลับบ้านสองร้อยกลับบ้านทุกวันได้วันละสองร้อย สองร้อย สองร้อยค่าข้าวสมัยตอนพี่เรียนมหาลัยก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบบาท
อืม
มันไม่พอใช้พอขึ้นปีสองพี่ก็ ไม่ได้แล้วขับวินมอไซค์มันเริ่มไม่พอละเพราะหนึ่งเราไปเรียนแปดโมงเช้าเลิกบ่ายสองเลิกบ่ายสามกลับมา
อืม
คนหมดแล้วเราก็เลยไปทำงานบริษัทไทยน้ำทิพย์
ครับ ทำอะไร
เป็นพนักงานยกสต็อก ลังโค้กเนี่ย ลังโค้กขวดแก้วอ่ะ
อือหือ
มันตกลังละไอขนาดสิบห้าออนอ่ะ มันตกลังละสิบห้าโล
ยก
ถูกคืนหนึ่งพี่ต้องจัดของขึ้นรถอ่ะรถเขตอ่ะประมาณ ประมาณวันละสิบคัน แล้วหนึ่งหนึ่งคันเนี่ยต่อลังนะประมาณ เอาง่ายๆอ่ะพี่จัดสต็อกขึ้นรถอ่ะวันละหนึ่งพันห้าร้อยลัง
ครับ
ยกอย่างนั้นอ่ะขึ้นรถวันละหนึ่งพันห้าร้อยลัง
ทุกวัน
ทุกวันวันไหนดึงขวดพลาดขวดก็แตกกระเด็นเข้าตาก็มีเข้าคิ้วก็มี
โหพี่
อ่า
สุดยอด
ช่วงมหาลัยเป็นช่วงที่แบบว่าประสบอุบัติเหตุเยอะมาก
ทำไม
ก็คือเราต้องเรียนมหาลัยไงแล้วมหาลัยเราเข้า
ตอนเช้า
แปดโมงเช้า
อ่าฮะ
แปดโมงเช้า กะงานที่พี่ทำอยู่ก็คือเข้าช่วงสองทุ่ม เลิกหกโมงเช้าพี่ก็ขับรถไปเรียนทั้งทั้งที่แบบไม่ได้นอนทั้งคืนนะตั้งแต่สองทุ่มจนแปดโมง
ก็ยังรักดีขับรถไปเรียนอีก
ถูก ขับรถไปเรียน รถชนท้ายรถเมล์อะคือทุกวันในหนึ่งอาทิตย์ต้องมีสองครั้งตลอดสองสามปีที่อยู่ในบริษัทนี้
เพราะว่าร่างกายเราสุขภาพเรามันไม่ได้แล้วมันเบลอไปแล้ว
เวลาเราอดอดนอนอะมันเบลอร์มีแผลเต็มตัวแหละก็มีแต่เนี่ยผิวที่มันไม่ค่อยเรียบเรียบเรียบอะไรพวกนี้มันก็เป็นเพราะว่ามันเป็นแผลรอยแผลเป็น
โอเค เราผ่านอะไร อืมเราผ่านอะไรมาเยอะ
ใช่นี่ยังไม่ได้ยกหัวหน้าแข้งให้ดูนะเป็นรอยปื้ดเต็มเลยทั้งตัวเลยโอ้โหนี่ชีวิตแบบไม่น่ารอดมาถึงทุกวันนี้
อืม จริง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 แบบรู้สึกรู้สึกได้เลยว่าแบบคนคนหนึ่งกว่าที่จะแบบเจริญเติบโตมาได้ผ่านอะไรมาเยอะมากทีนี้พอช่วงทำงานอ่ะพี่เราจบมาแล้วอ่ะ
อืม ครับ
พี่ทำงานยังไงบ้างครับแล้วเล่าให้ฟังหน่อยว่ากว่าจะมาเป็นกราฟิกที่แบบ MOVEFast เนี่ยมันมันผ่านอะไรมาอีกครับผมเป็นยังไง
ก่อนหน้าเนี้ยก่อนประมาณช่วงปีสี่ไม่ได้ทำโค้กแล้ว
อืมอืมอืม
ปีสี่ไปทำงานเกี่ยวกับอีเวนต์
ก็ได้ประสบการณ์ทางด้านการตลาด
ได้ประสบการณ์และเป็นตอนนั้นเป็นเป็นเอ่อครีเอทีฟของอีเวนต์
อืมก็มีประสบการณ์ทางนี้
ใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งอยู่ที่นั่น
ครับ
นะแล้วก็จบออกมาปุ๊บไปเป็นอาหารแล้วก็มาทำงานที่บริษัท MOVEFast เป็นที่ที่สอง
ทีนี้พี่อยากเล่าไหมที่ MOVEFast เป็นยังไงหรือว่ายังไงดี
จริงๆพอพี่เข้ามาทำงานที่นี่ตอนแรกพี่มาสมัครกราฟิกเว้ย
ครับ
แต่เขาให้ไปยิง ad
เอ้าตำแหน่งผมนี่
อ่าเขาเขาให้ไปยิง ad ก่อน
<laughs> ครับ
ใช่ก็ยิง ad ก็ก็ได้ก็ก็ถือว่าไม่ได้ถนัดแต่ทำได้
เออเออ ทำได้ทำได้
พอรู้เรื่องแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีนะเพราะว่าใช่พอพอเราพอเรามายืนอยู่ณปัจจุบันเนี่ยเรามองเห็นอดีตที่ผ่านมา
ได้ฝึก อืม
ทำให้เราเข้าใจกลไกการทำงานแบบครบวงจร
ทั้งโฟลว์เลย
ถูกต้อง
อืม
ได้ผ่านการทำ
รู้หมด
ad
อืม
ได้ผ่านการทำกราฟิก
อ่า
อ่าจนทุกวันนี้ก็มาเป็นทำเกี่ยวกับพวกคุมการถ่ายทำก็ถือว่ามีประสบการณ์หลากหลายรูปแบบ
อืมอืม
ก็ดีก็ทำให้ชีวิตดีหลังจากมาอยู่ที่นี่ก็ชีวิตดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลย
อืม
ครับ
เราเราเราพูดถึง part ของการทำงานแล้วการสู้ชีวิตมาเยอะ
ครับ
อยากอยากให้เล่าเรื่องครอบครัวเรื่องส่วนตัวบ้างพี่น็อตพี่น็อตมีลูกใช่ไหม
อ๋อมีแล้วฮะลูกสาวหนึ่งคนเพิ่งคลอดเมื่อปีที่แล้วเอง
ชีวิตเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างหลังจากที่แบบมีลูกอะ
สิ่งแรกเลยคือเป็นคนที่กลัวตายมากขึ้น
เมื่อก่อนเราใช้ชีวิตไม่ไม่กลัวตาย
ลุยหมดมีปัญหาอะไรคือเปิดอย่างเดียวใส่อย่างเดียว
อืม
ทีนี้ทุกวันนี้ทำอะไรต้องคิดรอบคอบ
คิดหน้าคิดหลังละ
ถูกต้องเพราะว่าเด็กคนเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่แบบตั้งใจอะตั้งใจที่จะทำให้เขาเกิดขึ้นมานึกนึกออกถูกเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องดูแลเขาให้ได้นานที่สุด
ตั้งใจทำ ครับ
ถ้าเราใช้ชีวิตแบบเราไม่ได้โชคดีตลอดเราเป็นคนโชคดีแต่เราไม่ได้โชคดีตลอด
เออ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ใช่ใช่
save ตัวเองด้วยเพื่อเราไม่ได้ถ้าเราไม่ได้รักตัวเองเราต้องมองคนข้างหลังว่าเขาจะมีชีวิตยังไงอย่างลูกพี่อย่างเงี้ยถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมาใช่ไหม
อืม ใครจะดูแล
ถูกใครเขาจะอยู่ยังไงเขาจะต้องเจอชีวิตแบบที่เราผ่านมาหรือเปล่า
เราไม่อยากให้ลูกเราลำบากแบบนั้น
ถูกเราเป็นคนลำบากมาทั้งชีวิตอะเราไม่อยากให้ลูกเราต้องลำบากแบบนั้น
ครับ
เราก็เลยจำเป็นที่ว่าเราต้องโฟกัสชีวิตตัวเองให้มากขึ้น
ทีนี้เราเริ่มเริ่มดูแลตัวเองไงบ้างล่ะ
จริงๆอ่ะการดูแลตัวเองอ่ะไม่ค่อยได้ดูแลหรอกทำงานทำงานแบบหนักมากเพื่อที่จะให้เขามีเงินไปเรียนไม่ต้องมาลำบากทำงานแบบเรา
มีชีวิตที่ดี อืมอืม อืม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 
มีบ้านอยู่ดีๆมีรถขับ
อืมอืม ครับ
อะไรมีข้าวกินดีๆไม่อยากให้เหมือน
ชีวิตเรา
เราสมัยก่อนถูกไหม
อืมอืม
คนเป็นพ่อเป็นแม่คนอ่ะน้อยคนที่จะมีโอกาสได้ดูแลตัวเองแบบจริงจัง ปัญหาหลักๆเลยนะ
อืม
หลังจากมีลูกนะ พี่จะไม่ค่อยได้นอนกับลูกแล้ว
เพราะว่า
นอนกลน
อ่า
พี่เราอะไม่ได้มีเวลาดูแลตัวเอง
ใช่
เมื่อก่อนพี่โอ้โหตอนปลดอาหารมาถามใครก็ได้
ทำไม
โคตรเดฟ หุ่นพี่เท่านี้เลย
เออผอมเพรียว
เออประมาณนี้เลยแต่พอ พอมาเรื่อยๆมีเรื่อยมีลูกปุ๊บกลายเป็นแบบว่าไม่มีเวลาดูแลตัวเองกินอะไรง่ายๆกินนู่นกินนี่
อืม อ่าอ่าอ่า
ก็จนกลายเป็นหุ่นที่คุณเห็นอยู่ทุกวันนี้
แบบนี้ อืม
สิ่งที่กระทบกับชีวิตมากๆเลยคือเรื่องการหายใจการนอนหลับ นอน นอนกลน เสียงดัง
อ่า
นอนกลนเนี่ยมาเป็นอันดับแรกเลยแล้วนอนกลนอย่างเดียวไม่พอนะ เคยรู้จักคำว่าไหลตายปะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
พี่เป็นนะเว้ยคือนอนหลับอยู่แล้วเหมือนแบบ มีความรู้สึกเหมือนจมน้ำอ่ะ
ขาดอากาศหายใจเหรอ
ขาดอากาศหายใจแต่โชคดีที่สะดุ้งขึ้นมาได้
เชี่ยบาง
แล้วลองคิดภาพดิคนไป search ดูในอินเทอร์เน็ต
อืม
เป็นเยอะนะที่แบบว่า นอน ไหลตายคือไม่มีเยอะมากเว้ยคนไทยอ่ะไม่ใช่คนไทยอ่ะ
จริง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 
คนทั่วโลก เป็นกันเยอะมากๆแบบนอนไปปุ๊บแล้วไหลไปเลยเยอะมากด้วยด้วยเกิดจากสาเหตุต่างๆคือไม่ออกกำลังกายน้ำหนักตัวเยอะ
ครับ
อะไรเงี้ยทางเดินหายใจมีปัญหาอะไรเงี้ย
ครับ
ส่งผลหมด แต่มันจะเริ่มต้นมาจากคำว่านอนกลน
มันมันหนักถึงขั้นนี้แล้วแบบ พี่ทำยังไงต่อล่ะมันมันต้องมีแบบต้องแก้ไขแล้วอะพี่
คือพี่ก็นอนกับภรรยาเขาทนเราไม่ไหวมากกว่าว่าเรานอนกลนเสียงดังเขาก็เลยซื้อหมอนมาให้ หมอนยี่ห้อหนึ่งมาให้
อ่าฮะอ่าฮะ
หมอนอะไรว่ารูปลักษณ์แปลกๆมันมันเป็นแบบอย่างเงี้ย โค้งอย่างเงี้ยแล้วก็ลากไปอย่างเงี้ย
อ่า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 
แล้วนอนตอนแรกเรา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 นอนทางนี้ไงเรานอนทางเรียบแล้วปล่อยทางโค้งไว้แล้วทางโค้งมันมีไว้ทำอะไร
เออ
กันหัวเราไหลขึ้นเหรออ๋อ
เออเออเออ
จนแฟนบอกไม่ใช่ไอ้ต้องเอาตรงโค้งอ่ะมันหนุนตรงคอ
อ่า
เพื่อให้คอเปิดอย่างนี้ได้หายใจดีขึ้นแล้วมันจะได้แบบไม่นอนกลนเขาเรียกว่าหมอนลดกลน
อ่า อืมอืมอืม ครับ อ่า
อ่านั่นเองก็นอนไปเอ้ยก็ดีนะก็หายใจหายใจคล่องขึ้นไม่นอนแบบกลนอ่ะแล้วก็ไม่แบบหายใจดีขึ้น
สุขภาพการนอนก็ดีขึ้น
อาการ สุขภาพการนอนดีขึ้นถามว่าหายไปโดยสิ้นเชิงไหมอาการไหลอ่ะไม่หาย
อืมเพราะมันต้องควบคู่กับอันอื่นด้วยแหละ
ถูก มันต้องควบคู่กับการออกกำลังกาย
ใช่ใช่ใช่
แต่สิ่งที่ พบเจอคือมันหลับสบายขึ้น
อืม
กลน้อยลง
อืม
อ่าถ้ากลน้อยลงก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้ว
ใช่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 
ถูกต้อง อ่าฮะ
ใช่ใช่อันนี้ไหมพี่ใช่อันนี้ไหมครับ
อ๋อใช่ครับมันมัน
นี่เลยนี่เลย
อ่า
เทมซอฟหมอนเย็น
เทมซอฟใช่ตัวแต่ของพี่จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะของพี่จะเป็นอ๋อนี่ไงของพี่ของพี่เป็นรุ่นนี้
รุ่น Dynamic
ใช่รุ่น Dynamic ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่มันแบบรองคอ
รุ่น Dynamic อ่า
แล้วที่สำคัญตัวตัวนี้หมอนนี้เย็นมาก
ใช่เพราะว่ามันมีเจลเย็นเจลเย็นแล้วก็เขาเรียกว่าไอตัวตัวของของเนื้อของหมอนเนี่ยมันจะมี memory
ใช่ อ่า อ่าฮะ
ที่จะช่วยจดจำรูปลักษณ์สรีระของเรา
พี่อะตัวเนี้ยพี่ชอบพี่ชอบตรงตรงหมอนเขานะหนึ่งมันมันนอนแล้วมันไม่ยุบอะ
อ่า
ปกติหมอนที่เราซื้อมา
อ่าอ่า มันจะไปเลย
ใช่พอนอนปุ๊บมันก็จะบุ๋มบุ๋มไปเรื่อยๆแล้วเราต้องซื้อใหม่
ครับ ครับ
อันนี้คือหมอนของเขาอะมันเป็นแบบหมอนที่แบบว่ามันไม่ยุบ
อืม
มันนุ่มกำลังดีเหมือนนอนในเหมือนนอนในแบบ เหมือนนอนโรงแรมเลยอะ
อ่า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 
เออ แล้วที่สำคัญปลอกหมอนเขาดีมาก
อ่ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ปลอกหมอน ข้างในหมอนว่าเย็นแล้วปลอกหมอนเย็นกว่า
อ่า
นึกออกไหม
อ่าเออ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 
เอออย่างอย่าลืมนะเราทำเราต้องทำงานหนัก
อ่าอ่าอ่า
คนที่ต้องทำงานหนัก สิ่งที่สำคัญคืออะไรครับ คือการพักผ่อนถูกต้อง
การพักผ่อน
การพักผ่อนสำคัญมากที่สุดสำหรับคนทำงาน
อืม
ถ้าคุณทำงานแล้วคุณไม่ได้นอนที่ดี คุณไม่ได้นอน ดีๆ รับรอง ชีวิตคุณอายุการใช้งานชีวิตคุณนะร่างกายคุณไปหมดแน่นอน
อืมสุดยอดสุดยอด
ถูกต้องครับ
อันนี้นะครับหมอนเย็นเทมซอฟนะครับของ เอฟ เอ็น นะครับผมถ้าอยากนอนแบบหัวเย็นเท้าอุ่นนะครับผมก็จะทำให้คุณสุขภาพดี ตอนนี้เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยทั้ง สาม แบบเลยจากปกตินะครับราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมตอนนี้ลดพิเศษเลยครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสามารถจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับทุกคนนะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับก็ในฐานะที่พี่น็อตแบบมาร่วมสัมภาษณ์วันนี้ก็มอบให้กับพี่น็อตนะครับเป็นของที่ระลึกนะครับผมโอเค
ครับผม ขอบคุณมากครับ เอากลับบ้านจริงนะ
เอากลับบ้านจริงเอาไปแจ้งพี่ๆได้เลย
<laughs> โอเค
จากที่เราได้พูดคุยนะครับชีวิตของพี่น็อตนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อก่อนเป็นคนที่ เรียกได้ว่า
ก็
พร้อมตายอ่ะคือปัจจุบันก็รักชีวิต
ใช่
คิดถึงคนข้างหลังมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เริ่มต้นในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับผมพี่น็อตอยากฝากอะไรถึงคนที่ที่ฟังอยู่ทางบ้านคนที่อาจจะเป็นพ่อแม่คนนะพี่
ครับ ครับ
อยากฝากอะไรถึงพวกเขาบ้างครับ
ก็ อย่างน้อยๆนะฮะถ้าคุณไม่รักตัวเองนะฮะก็อยากจะให้พวกคุณนะครับรัก รักคนที่อยู่ข้างหลัง พยายามสมมติในพูดถึง part ของพ่อแม่แล้วกัน
อืม
ถ้าคุณมีลูกนะฮะก็อยากจะให้คุณ คุณรู้ไว้ว่าเราไม่อยากให้ชีวิตเขาต้องมาเจออะไรแบบเรา
อืม
ก็ทำชีวิตเราให้ดีที่สุดดูแลสุขภาพรักตัวเองให้มากๆแล้วก็รักลูกให้มากๆดีกว่า
อืม
มันจะเป็นชีวิตที่มีความสุขอย่างจีรังยั่งยืน
เขาจะได้มีชีวิตที่ดีกว่าเรา
ถูกต้อง
ครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับ Move On Podcast นะครับ เปลี่ยนสิ่งที่มีให้ดีกว่านะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับต้องขอบคุณพี่น็อตมากที่แบบ
ครับผมขอบคุณครับ
มาแบ่งปันประสบการณ์เนาะสัมผัสได้ถึงความรักนะครับผม
ครับผม
อี พี หน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องราวอะไรนะครับผมโปรดติดตามนะครับ อี พี นี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ